มาชมสวนยายเปียจ้าพี่น้องนี่ยายเปียยายเปียเจ้าของสวน
สวัสดีค่ะ
ยายเปียยายเปียหมู่สองสวนสนุกเฮาเนี่ยเนาะจ้ะสวนเราสิพาชมสวนคุณยายเนาะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
พาชมสวนคุณยาย
ชมสวน
ชมสวนชมสวน
มีหลายอย่างเลยค่ะ มีหลายอันหลายแนว
มีบักทั่วนี่บักทั่วเรายางงามจ้ะพี่น้องบักทั่ว
มีหมักทั่ว มีหมักแตง มีหมักน้ำ
จ้ะคุณยายที่เพชรธุรกิจกับเพชรได้เลยจ้ะภารกิจหนึ่งเดี๋ยวหนูสิคอยทายเพราะว่าคุณยายจะเป็นของสวนนี่แล้วยังตรวจเบิ่งบักทั่วเราจ้ะพี่น้องบักทั่วยางงามจ้ะ
จ้ะ จ้ะ
เบิ่งจ้ะแล้วมีหลายอย่างนะจ้ะบักทั่วเบิ่งบักทั่ว ข้ามบักทั่วเราบู๊ยบักทั่วหน่อยย่ำยางอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่ง มันจะหน่วยอบอวบจ้ะพี่น้องหน่วยอบอวบยาวๆแล้วสิเก็บขายตอนเย็นนี่ล่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องยางงามจ้า สิพาไปชมอีกมุมหนึงเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมุกดาสิพาไปชม อีกมุมหนึ่งของสวนเนาะค่ะ นี่ค่ะนี่บัก น้ำเต้าเราก็มีเลยค่ะน้ำเต้า บักน้ำนั่นแหละค่ะเนาะพี่น้อง
เหมือนซ้ำหมักน้ำเหมือนซ้ำ
บักน้ำเบิ่งพี่น้องพี่พามาเบิ่งบักน้ำ เบิ่งจ้าอู้บักน้ำ บักน้ำก็มีพี่น้องเป็นสวนผสมเนาะค่ะมีหลายอย่างจ้ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะจ้ะ พาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งจ้ะพี่น้อง อู้ตัวนี้ลูกตำๆยางงามพี่น้องนี่จ้ะอู้บักน้ำเนาะจ้ะ ตำๆเกลือยอดไปตานี่ลวกแก้วนี่ยอดยางงาม ยอดยางงามจ้ะ สิพาไปเบิ่งบักแตงโมแล้วเนาะค่ะ เบิ่งบักแตงโมเรามีหลายอย่างเลยค่ะบักแตงไทยแตงโมก็มีจ้ะ แตงโมเรากำลังหน่วยงามๆจ้ะเบิ่งจ้ะ โอ้เราปลูกอย่างเกี่ยวเบิ่ง โอ้แตงโมหน่วยบักใหญ่หนึ่ง แตงโมแตงโมจ้า แตงโมลูกใหญ่ๆเลย เบิ่งจ้ะ มีหลายอย่างเนาะค่ะแตงไทยก็มี เบิ่งจ้ะเราปลูกจนเต็มสวนเลยจ้ะนี่ ตัวนี้ที่เป็นแตงโมอีกพันหนึ่งค่ะ เป็นลูกขาวๆกำลังจอลูกนี่ค่ะ
เก็บกินน้ำเด้อแก้เมื่อยน้ำหมักแตงกวาก็มี
โอ้บักแตงกวาก็มีบักแตงโมก็มี อันนี้บักแตงกวา พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้บักแตงกวานะคะนี่
ยำเด้อล่ะเก็บยำเด้อ
แตงกวาอู้ มีหลายสิ่งหลายอย่างจ้ะพี่น้อง ยายแล้วขยันขยัน ตัวนี้เป็นแตงไทยป่ะยาย ตัวนี้เป็นแตงไทยพี่น้อง นี่บักแตงไทย ยามมันสุกก็เผ็ดหวาน อู้ โอ้สุดยอดของเราเลยแล้วมีสุยางเลย อู้บักแตงโมท่างนี้ก็งามจ้ะ เบิ่งบักแตงโมท่างนี้ก็งามงามจ้ะเบิ่ง แตงโมงามมากเลย แตงโมแตงไทยอู้งามจ้ะ นี่แตงกวาขาว แต่เราประเทศข่างเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเครือบักแตงโมตัวนี้ก็งามงามจ้ะ เครือแตงโมยางงามเลยจ้า สวยงามมากๆ เลย โอ้ เบิ่งสวนลาว อู้ แตงก็งาม บักแตงก็งามพี่น้อง แบบนี้หน่วยนี่ก็กำลังงามๆ เลยจ้ะ นี่กำลังสวยงามเลย เบิ่งคุณยายลาวหดสวนอยู่ ไป
ตายเลยแล้ว
เบิ่งจ้ะ
ตายแห้ง
แตงโมนี่กำลังงามเลย ขอบคุณที่รับชมจ้า